วันนี้จะไปไหนครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะอะไรกันเนี่ยวะ
ก้าวเอเนโบ
วันนี้ก็จะมาฝึกขี่ช้างนะครับ
ฝึกขี่ช้างขี่ตัวไหนครับ
ต้นอ้อครับผม
โอ้ไม่กลัวเหรอครับ โอ้ขี่กลางฝนเลย
ขึ้นนอกขึ้นนอก ก็ไม่กลางครับแค่ลิน
มั่นใจแค่ไหนครับ
50อีก50ไม่รู้
โอ้ โหต้องมั่นใจลอยเนาะขี่ช้างเนาะไหม วันนี้ก็จะมาให้
เอา
ควานบีมนะครับฝึกขี่พี่ต้นอ้อนะครับ
เอามา
ขี่เดินออกมาอีก
ไหนตะขอมาหรือยัง เอาตะขอ วันนี้จะฝึกควานช้างใหม่หน่อยนะครับมาอยู่ จะ2 เดือนแล้วเดี๋ยวจะร้องไห้กลับบ้านไม่ว่ามาฝึกช้างไม่ได้ขี่ช้าง
<laughs> ได้ตัดตียา
เอาความพร้อมมาเท่าไหร่นี่
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
มานี่มานี่มาทางนี้
มาทางขวาวะเอาโค้มาวะ
มีดอะทำให้ดีหน่อยมีดอะพอผูกมีดใหม่สิ
ถูกแล้ว
ผูกแน่นๆกว่านี้
นี่ครับ
เอามาผูกไว้ข้างนอกเสื้อ เอา
ต้อง ดูนะครับ
ผูกไว้ข้างนอกเสื้อ
นี่พี่ต้นอ้อก็อาบน้ำนะครับ
ถนัดซ้ายถนัดขวา
ถนัด
ฮะ
ฝั่งซ้าย
ถนัดซ้ายมือจีนะ
ใส่มา
โอ้สอนก่อนนะหมดถนัดซ้าย
ขนาดนี้บ่
แม่น
ต้องให้จีมาบอกแล้วนี่อย่างงี้อ่ะ
ต้องมัดเชือกใหม่ก่อนมัดเชือกมีดนะต้องให้มีดมันอยู่ทางขวา
เฮ้ยไม่ใช่ ถนัดจับมีดทางขวา
โอ้เธอ
เองถนัดใช้มือข้างไหน
ใช้ข้างนี้
ข้างขวา
ครับ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
มัดให้แน่นกว่าเดิมสิ มัดมีดเป็นไหมน่ะนะ
ผมมัดอย่างนี้ มัดคร่าว
มัดให้มันชัวร์เลยมัดเอาผูกแน่นประมาณไหนพอดี
อย่าแน่นแรงเนี่ยแน่นแบบ
พอได้เสียบตะขอไว้ ถอย
ครับต้องเริ่มจากการ ผูกมีดก่อนครับ
ถอย
โอ้ถอย
เอาตะขอ
ขอเสียบไว้
เสียบไว้ตรงไหนข้างหลังนะ
ข้างหลัง
เสียบในเชือกมีดนั่นแหละ
ให้มันปักตัวนี้มัน ดูด้วยเอา
ปักตัวเองเนี่ยถ้า
มานี่มานี่เอา
ไม่อยู่ทางขวา
เข้าช้างเข้าทางขวาเข้าใจไหม
เข้าขวา
อย่าไปเข้ามั่วซั่วเดินมั่วซั่ว เข้าทางหน้าทางซ้ายไม่รู้เรื่องรู้ราวเอาเข้ามา
นี่ครับ
เดี๋ยวยกมือไหว้ช้างก่อน สาธุเด้อประกำบุ้ยนี่เดี๋ยวสอเจียงเด้อบีมหัดเจียงเด้อนี่ เท่าก่อนเรานี่
เหยียบข้างหลังขาซ้ายก่อน
ใช่ตรงนี้
มันขึ้นมงคลอ่ะ
ขึ้นไปสูงสูงเดี๋ยวให้มันส่งขาก่อนไปไรอย่ารีบขึ้นไปไหนส่งขาชุนสูง ดูตะขอด้วยดูตะขอ ทำให้มันอยู่ดี
ดึงออก
เอา ต้องจังหวะ ปรับเอกว่า ไม
ไม่รอด่ ทำมันกับพี่ใส่แยงอ่ะ
จับสองมือจับสองมือ
จับสอง
ข้ามไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยกขึ้น
ยกขา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยกขึ้นวะให้มันรอดสองขาก่อน
กระดิกขาหน้าไปกระดิกขาช้างไปกระดิกขา
แล้วก็หันหลัง
ผูกเป็นไหมเนี่ยหันหลังมาหันหลังหน้าไปนู่นเอา มาผูกหลังก่อน ผูกเชือกเป็นไหมผูกแยกก็ได้ให้มันอยู่
หันมาเรื่อยๆนั่ง
เอา
เอาฮะ นี่ครับ
เด็กใหม่ครับไม่เคยสักอย่างเลยนะครับผม
ก็เหมือนกับผมแรกๆเลยนะครับ เองก็ดึงอันนี้ไปตรงกลาง
เอาว่าขึ้นมาป่วยวันนี้ว่า
ให้มันอยู่
สัตว์วะสัตว์วะ
ดึงแน่นๆอ่ะ
ว่าไปยิงไปเต้นว่า ไปนั่งข้างหลังก็ได้นั่งข้างหลังไปนั่ง
นั่งข้างหลังหันหน้ามาข้างหน้าน่ะ
เอา
เอา
ต้องฝึกนะครับผม
นี่ครับกว่าจะเป็นควานช้างได้ต้อง หลายขั้นตอนครับฝึกตั้งแต่การเข้าช้างนะครับ
นั่งยองๆสิ ไม่ นั่งจับดีๆนั่งมัดดีๆเอา นั่งมานั่งเดี๋ยว
เอาโอ้
เชือกไปก่อนเฮ้าปล่อยเชือกมาก่อนปล่อยเชือกมา
ให้ตัวอะไรมันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ดึง ดึงมาแน่นดึงมาแน่น
ดึงเลย
หูกระต่ายอ่ะดึงมาแน่น เอาแล้วก็ผูกสิผูกไว้ว่ะผูกไว้กับป๊บนั่นว่ะ
ผูก
ไม่ใช
ฝั่
่
งอันนั้นอ่ะ
ทำไปดิ้งง่ายๆเลยกูซัดใช่หรือซัดเกิดต้อง
ใช่ครับ
โอ้ย
ต้อง
เดี๋ยว ไม่จะผูกให้ดูมานี่เอ้า เอ็นหน้าเธอเนี่ยเอ้า
นี่ครับ
ดูตาดูไว้
ผูกวิธีการผูก
เอ้า
นี่ครับการต้อง save โอ้
เอ้า
เอา นี่ครับ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงช้างจะมาถึงเข้าจับช้างได้เลยไม่ใช่นะครับต้อง ฝึกต้องสอนก่อนนะครับ หลายอย่างนะครับกว่าจะเป็นควานช้างได้แต่ละครั้ง แต่ละคนเนี่ย ผมก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับ
เอา เดี๋ยวมาข้างนั่งหน้า
เอาตะโคงมา
เอาตะขอออกมา
นั่งโคนวางขาลง
ขาลง
ขาลงให้สุดเลย
เราจับดูเชือกสิเอามือ ถนัดจับตะขอทางไหน
ถนัดขวาถนัดขวาเองถนัดมือไหนล่ะ
เองถนัดใช้ทางไหนมือเองอ่ะ
ถนัดมือตัดหญ้ากินข้าวล่ะ
ได้กินข้าวนะ
เองก็จับตะขอข้างนี้สิ
เองจับตะขอมือทางถนัดที่สุด เอาทางไม่ถนัดจับเชือก
จับอยู่ที่ดึงมือซ้ายจับอยู่ดึงเชือกแน่นไหมดึงมาหน้าแน่นไหมจับอยู่ไหมช้างวิ่งช้างตื่นตกใจจับอยู่ไหม
ไม่ต้องจับแน่เราจับดูแค่ว่ามันดึงมันไม่รูดไม่อะไรครับ
ขาเป็นไงขา
แต่ขอจับดีๆ
ลองนั่งพับเพียบสิ จับตะขอจับให้ถูกหน่อยจับออกมาทางนี้ อย่างนั้นเลยเอาขี่มา
กระดิก
ต้องฝึกครั้งเลยโอ้ย
ค่อยๆไม่ต้องเกร็งปล่อยตามสบายสบาย นี่ครับ ควานช้าง
เอาพื้นฐานนะครับวันนี้
พื้นฐานอย่างแรกเลยก็คือการเข้าช้างนะครับ เพราะว่าช้างเราฝึกมาให้ถนัดขวานะครับ ถ้าเราอยู่ทางด้านหน้าเราต้องเดินอ้อมเข้าทางด้านหลังมา ตบก่อนครับตบเบาๆนะ ให้ช้างเขารู้ว่ามีคนมาครับ ถ้าเข้าไปแบบ อันนี้เลยก็
ขาลงสองข้าง คลิกขามาไอ้ดิกช้างออกมาช้างออกมา
แต่ขอก็จับดีๆจับแน่นๆไหม
ขอจับดี เอา คือเกี้ยงดีกว่าเนาะ กระดิกขา กระดิกช้างเป็นไหม เอาตรงนี้กระดิกนี่กระดิกหูน่ะ นั่นแหละ ทึบเจียวทึบเจียว ยิงไหม ปล่อยยิงทึบเจียวเฮ้อทึบเจียว
ถ้าเดินตรงให้ก็กระดิกสองขา
นั่นแหละ ลองหนีบเฮา
หนีบไว้
เฮาว่าเฮาข้างเราเฮา หนีบขาไว้หนีบขาไว้เฮา
หนีบคอน่ะ แต่ถ้าจะให้เดินก็ปล่อยขาแล้วก็กระดิก แต่คอเองจับแบบให้มันแน่นๆให้มันถนัดมือเองน่ะ
เบจี้เบจี้
เบขี่ออกมาทางนี้
เบจี้ตัว
ค่อยๆอย่ากระดิกแรงค่อย นี่ครับค่อยๆ
โอ้ย
ถ้าอันนี้ก็หนีบคอไว้ถ้าเดินแรง
โอ้ย
นี่ครับ
ก็ได้คนอยู่ในคือกัดยา ฮะ
หนีบไว้ ค่อย
ฮอนด้าเลยอันนี้ต้นไป ฮะ
เร่ง
ตบ
ตบ มือซ้ายตบ กระดิกมาวะ <laughs> เดินไปนั่น นี่นะครับ
ไม่ต้องกลิ้งเฮาเราย่องเฮา เอาไหม
เอาหนีบไว้ ตั้งหน้าตรงๆวะตั้งหน้าตรงๆวะ นี่นะครับ
ออกครับ จะให้จับเชือกนี้เลยครับผมแต่ต้องฝึกก่อน
ต้นอ้อถ้ามีควานประจำก็ ไม่ยากนะครับ ก็ ออกงานได้เลยครับ ถ้าจับทุกวันถ้า
บ่อยๆช้างมัน
จำระวังเริ่มช้างจนนี้เสียวหมา
มีความรู้อยู่แล้วเนาะช้าง อยู่แต่ควานเองควานแต่ใจขี่มันได้ไหม ไม่ต้อง
ค่อยๆเดิน หมาก็พอหมาให้วันนี้
บุญให้เจ้าช่วยจุดเลย
คิดว่าเอริก
เออ
นี่ครับ
ลองปล่อยเชือกสิเฮ้า ขี่แบบมั่นใจมั่นใจ ช้างคอตกจะขี่แบบทรงนี้แหละเฮ้า
จะนั่งแบบนี้นะครับช้างคอตกจะ
เฮ้า ขี่งั้นแหละเอา ขี่ไม่ต้องเอาเอวกระดิกด้วยเอาแต่ขาเอาแต่นิ้วเท้า โก้ยว่าเสียงเลยถือกล้วยเจี๊ยเจี๊ยกันนึกว่า
ว่าคลั่งๆนะ
โก้ย ลูกเล่าขี้สร้างสิละ
<laughs> ลูกเล่าเลย
สร้างช่วยเนาะ ลูกเล่าไปได้ดิฝึกช่วยดิ โก้ย
อุ้ย
เต้กูละเต้มวยจ้าเรา จับจับ
โอ้
จับแน่เนี่ยจ้าได้เนี่ย ดิจ้า
ตบหัวตบไหล่
จับบ่ไหว
ว่าเป็นครั้งเลย
จับ
นี่ครับ
ค่อยฝึกค่อยหา ค่อย
ค่อยค่อย
เอาแม่เฮา เฮานี่ไปเฮาไอ้ยิงแซงกับวืน เฮาไอ้ยิงแซงละเฮา เฮาเฮาจับละเฮา เฮาบนสูงอ่ะบนสูงอ่ะสูงบนสูงสวย
ตบตบอ่ะ
บน ไปเอาขึ้นขาพับเทียบขึ้นอีก ไป
ไม่ต้องเกร็งปล่อยธรรมชาติเลย
วันแรกมันก็อย่างนี้แหละ
เชือกแรกตอนแรกผมขี่ก็อย่างนี้นะครับนี่ เชือกแรกที่ผมขี่ก่อนจะ
เวลาเราไปถึงตรงไหนที่เราไม่มั่นใจ
อันนี้ก็
สถานการณ์ไม่ดีเราก็เอามือจับเชือกไว้ ป้องกันอันตราย
ใช่ครับเชือกที่
เวลาช้างวิ่งช้างตื่นเราก็ได้จับไว้
ผูกเอวนี่
ช้าง
มันช่วยได้เยอะนะครับ
เออ
จำ
เออ
ต้นอ้อนี่ถ้าขี่ประจำนี่ขี่สบายนะครับขี่สนุกนะครับ
นิ่งสบายขี่คอใหญ่เดียว ช้างคอต่ำเนี่ยขี่สบายนะ
นิ่งเนี่ยนี่ ใช่ครับช้างคอต่ำคอตกไม่เหมือนกับหัวเชิดนะครับ ถ้าเป็นหัวเชิดหัวเชิดแบบพายงามแบบสิริมงคลนี่
เออ
ก็จะขี่แบบ
ปวดเอวหน่อย
เขาจะเดินแบบ <laughs> ปวดเอวหน่อยนะครับลงมานี่ถ้างานไหนไกลๆก็ลงมานี่
ปวดเอวหน่อยนิดนึง
เสียเส้นเลยนะครับ
เดี๋ยวเราขี่เข้าไปโชว์ตัวข้างใน ขี่มา เออ
เอา ลงควานนะครับนี่อาการแบบนี้ รู้นะครับ
เอา เอาละ
เอานี่ก็ ต้องฝึกนะครับ
นักกีฬาจะเป็นวันเดียวเลยไง ก็คอยกวาดช้างกวาดอะไรก็ตบช้าง
ขี่ช้างเฮงานเฮอะไร
จาม สร้างความคุ้นเคยเอาอาหารให้กิน เอา โยนให้กินบ่อยๆ
โยนให้กินก็ตบๆมันบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ตบแรงครับตบให้ช้างเขาจำนะครับ
เอา
ก็ เบาๆนะครับค่อยๆนะครับ
เอาไว้เอา
ก็เป็นการฝึกของผู้เฒ่าผู้แก่พาทำครับ
เอา สวัสดีสวยสั่งสวัสดีสวยสิ
สวย
สวัสดีชุกเขาได้ด้วยสวย
ลุกครับ
สวย สวัสดี สวัสดีมองกล้องหน่อย
เสียงลูก
นี่ครับ ตอนกลับพ่อไม่จะปลองปล่อยให้กลับคนเดียวนะ ไปกระดิกไป ก็จะดูห่างๆเอานะครับ ถ้าจะเดินกลับเบียดรถเน่า
ติดสลัดเอาล่อขี่เบ้เยอะเบ้
นี่ครับ การที่ ถ้ามีควานประจำที่คอยจับอยู่ด้วยเขาก็จะมีเกรงใจบ้างครับแต่ถ้าเมื่อวันไหนไปคนเดียวนะครับ เล่นแน่นอนนะครับลองควานครับไม่ว่าเชือกไหนนะครับ
เก่งมากฝึกไปเรื่อยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะให้จับเชือกนี้แหละ
ต้นอ้อนี่ถ้ามีความประจำก็ ออกงานได้เลยนะครับ เพราะว่าเคยเป็นช้างโชว์เก่าแสดงเก่านะครับเป็นทุกอย่างนะครับเตะบอลเตะอะไรก็เป็นนะครับ แต่พอ นานๆไปนะครับก็ไม่มีควานนะครับพ่อไม้ก็จับกับแม่นุชนะครับ ก็ควานไม่พอกันนะครับช้างเยอะ
เอาดีเอาก่อนที่เฮา เอาเบนขวามาเบนขวามาปิดคลิปก่อนเร็วเบนขวามาเบนขวามานี่
ขวามา
เบนขวามาเบน อย่าเอ็นตัวไปข้างหลังไงเนาะ
กระดิกจะขาน่ะ
เลือดมาคุมฐานหน่อยขี่ช้างอ่ะเอา เอานิ่ง เอาพูด
ครับก็ วันนี้ก็ฝึกขี่ครับ
ขอกำลังใจให้ผมนะครับ
ก็ขอกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เบนมาอ้อมาเบน
เว้นว่า
ขอกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพูดดิ
ก็ ขอกำลังใจนะครับ
ขอกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับก็
ผมจะตั้งใจเป็นควานช้างฝึกช้างครับ
ผมจะตั้งใจเป็นควานช้างฝึกช้างครับ
ขอบคุณจ้าแล้วอ้อเร็วสวย
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับควานบีมด้วยนะครับ
เดี๋ยวเร็ว
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้ควานบีมกับต้นอ้อด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ปิด